จ้าจ้าแต่ได้จ้ะ หนูหยิบถาดให้ป้าสองอันลูก สองสองเจ้ามันลายมันจิบปิวบุญวันอ่ะโอ้ย โอ้เม็ดหลุดเลยพี่ดำ
นั่นแหละ
ได้จ้า ขายหน้าร้านก่อนลูกเดี๋ยวแม่ซีนให้วางไว้ข้างหลังก่อนเร็ว เอาไว้ข้างหลังก่อนแม่ยังไม่ได้เช็ค
ทานได้ไหมครับ
เลือกเลยจ้าเป็นลูกเป็นแพ็คมีจ้ะ
เอาเป็นลูก
เป็นลูกทานเนื้อแบบไหนจ้า
เอา กรอบนอกนุ่มในแต่กดลงครับ
เป็นเนื้อแข็งอย่าเป็นด้านบนครับพี่
ลูกมันเหลือแต่เนื้อสุกนะสิลูกค้า
นิ่มไหมครับ
เป็นเหลือเนื้อเนื้อสุกนิ่มมาจ้ะ
ถ้าประมาณนี้
ประมาณนี้ ประมาณประมาณนี้ก็เป็นเป็นเนื้อล้วนอะค่ะลูกค้าเป็นแพ็ค
หนึ่งพันหกสิบห้าบาทครับ
ลูกนี้ไปเลยไหมล่ะลูกนี้หกโลครึ่ง จะได้เยอะนะได้ห้าภูเลย
ลูกนี้ก็คืออันนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้กับอันนี้
สองอัน
มีครับผม เป็นแพ็คก็แถวนี้เลย
อันนี้เหรอ
เอานี้เลยเนาะอันนี้ใส่ถุงให้ลูกค้าเลยลูกหกโลครึ่ง
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
อ่านให้แม่ลูก